เขาไม่ต้อนรับคุณและบีบคุณออก หรือคุณลาออกมาเองคะ
คงทั้งสองด้านฮะคือถ้าเกิดไม่ให้เกียรติกูเนี่ย ไปไปสู้รบกับพวกกันเองมันไม่มีประโยชน์ครับ
แล้วตอนนี้มองหน้ากันคุยกันไหม
ไม่คุยครับ
ผีไม่เผาเงาไม่เหยียบ
<laughs> ก็เสียใจฮะเราเคยพูดอยู่ตลอดว่า ถ้ามันไม่ใช่ห้าคนนี้ก็ไม่ใช่บิ๊กแอส แต่ทำไมเขาถึงใช้ชื่อนี้อยู่
หลังหนุ่มแด๊กอดีตนักร้องนำวง
ร้องต่อเอาง่ายๆเดี๋ยวผมขอพูดหน่อยฮะ
Big Ass ออกมาแฉหมดเปลือกว่าถูกเพื่อนๆกดดันให้ออกจากวง
ไปฟังไอ้เนี่ยคนเดียวอะ
แล้วให้หนุ่มเจ๋งเดชามาเสียบแทนนั้น ล่าสุดเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมานะคะ วง Big Ass ก็สวนกลับแบบนิ่มๆว่า ไม่เคยกดดันเพื่อน แต่ที่ต้องพักวงไปเมื่อปีที่แล้วก็เพราะถึงจุดอิ่มตัว ทุกคนจึงขอแยกย้ายไปทำงานของตัวเอง ย้ำจบกันด้วยดีค่ะ
การที่เดินทางมาถึงจุดที่ต้องแยกทางกันน่ะมันมันไม่มันไม่มีใครบีบใครได้อยู่แล้วครับมันมันถึง มันแค่เดินทางมาถึงจุดที่ต้องแยกทางเท่านั้นเองครับพวกเรายืนยันเสมอครับว่าว่าเรา เราตายคาเวทีกับเสียงของแด๊กแบบไหนก็ได้ แด๊กเขาร้องเพลงมาสิบกว่าปีนะครับ โอ้โหเป็นรถยนต์นี่ซ่อมแล้วซ่อมอีกมันแน่นอนมันพังอยู่แล้วฮะมันต้องมีเสียมันต้องมีอะไรอยู่แล้ว มันจะเห็นแก่ตัวมากเลยถ้าถ้าถ้าเราต้องต้องแยกกันด้วยสาเหตุนี้ครับ
ซึ่งเราก็ไม่คิดว่าเขาจะจะกลับมาบนเส้นทางดนตรีอีกครั้งเพราะเพราะที่คุยกันไว้ตั้งแต่ทีแรกก็คือเรา เอ่อแดกก็บอกเองว่าเขาอยากจะไปทำรายการ รายการโมไซค์อะไรของเขาเนี่ยฮะแล้วซึ่งซึ่งตอนนั้นเราก็เราคิดว่าเนี่ยการคุยครั้งนี้ก็ก็ก็ถือว่าจากกันด้วยดี แล้วก็เอ่อแดกก็รู้ว่าจะไปจะทำอะไรต่ออะไรเงี้ยครับ